สวัสดีครับ ผมนายอัธพรบอกคำรหัส หกเจ็ดสามศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ศูนย์หนึ่งสองสาม ครับ ในงานที่ เจ็ด เกี่ยวกับการออกแบบ Ladder diagram พร้อมกับการออกแบบ เอช เอ็ม ไอ ให้มีเวลาของ Timer ครับผม โดยมี Input ก็คือ Switch เอ็กซ์ ศูนย์ เป็นอ่า on นะผม Switch เอ็กซ์ หนึ่ง เป็น off นะผม วาย หนึ่ง เป็นอ่า R red สีแดงครับผม แล้วก็อ่า วาย สาม เป็น green นะผม วาย สอง เป็น yellow ครับผม โดยมีอ่าโจทย์อยู่ว่า กดสวิตช์ เอ็กซ์ ศูนย์ แล้ว วาย หนึ่ง จะต้องติดเวลา แปด วินาที แล้วก็ดับ ตามมาด้วย วาย สาม ที่จะต้องติดเป็นเวลา ห้า วินาที แล้วก็ดับครับผม ตามด้วย วาย สอง อีก สาม วินาที แล้วก็ดับ แล้วก็วนไปที่ วาย หนึ่ง แล้วก็วนลูปไปเรื่อยๆครับผม อาจจะไม่เห็นภาพงั้นเดี๋ยวจะอธิบายอีกซ้ำอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ on ให้ดูครับผม วาย หนึ่ง จะต้องอ่าติดเวลา แปด วินาทีแล้วก็ดับครับผม วาย หนึ่ง ครับผม ต่อไป วาย สาม ครับผม จะต้องติดเวลา ห้า วินาทีแล้วก็ดับครับผม ต่อไปก็เป็น วาย สอง สาม วินาทีแล้วก็ดับครับผม วนไปที่ วาย หนึ่ง ครับผม ต่อไปจะทำการอ่า off นะครับผม on แล้วก็ off ในส่วนนี้จะเป็นส่วนของ ladder ที่ใช้ครับผม งานที่สองต่อเลยนะครับผม Input ได้แก่ Switch เอ็กซ์ ศูนย์ เป็น on นะผม เอ็กซ์ หนึ่ง เป็น off Output ก็จะมีเป็น วาย หนึ่ง เป็น R ครับผม วาย สอง เป็น Y ครับผม วาย สาม เป็น G ครับผม แล้วก็ วาย สี่ จะเป็นอ่า Green Light ครับผม อันนี้ครับผม เงื่อนไขก็จะมีเพิ่มเติมก็คือ วาย สี่ จะต้องติดหลังจากที่ วาย หนึ่ง ติดไปเวลา สอง วินาที และ วาย สี่ จะต้องติดไปเวลา ห้า วินาที แล้วดับก่อน วาย หนึ่ง หนึ่ง วินาทีครับผม ครับผม จะเริ่มการซิมเลยนะครับอ่าตัวอ่าอธิบายนะครับ ติดหลังจากนี้ สอง วินาทีครับผม ก่อนนี้ หนึ่ง วิก็คือตอนเลขเจ็ดปุ๊บจะต้องดับครับผม แล้วก็ตัวสัญญาณไฟปกติก็ยังทำงานได้ตามปกติครับผม ก็จบแค่นี้ครับผม ต่อไปก็เป็นส่วนของ ladder ครับผม ladder ก็จะทำงานตามนี้ครับผม ครับผมต่อไปเป็น งานที่สามครับผม โดยมี input เป็น เอ็กซ์ ศูนย์ switch on นะผม เอ็กซ์ หนึ่ง switch off ครับผม แล้วก็จะมี output เป็น วาย หนึ่ง เป็น red ครับผม วาย สอง เป็น yellow แล้วก็ วาย สาม เป็น green นะผม ส่วน วาย สี่ นั้นจะเป็น walk ส่วน วาย ห้า จะเป็น stop ครับผม เงื่อนไขก็จะมี วาย หนึ่ง ติดเป็นเวลาสิบวินาทีแล้วดับครับผม วาย สาม จะต้องติดเวลาห้าวินาทีแล้วก็ดับครับผม วาย สอง สามวินาทีแล้วก็ ดับครับผม ต่อเนื่องกันนะผม แล้วก็จะมีเป็นพิเศษก็คือ วาย สี่ ครับผม ติดหลังจาก วาย หนึ่ง อ่า หลังจาก วาย หนึ่ง เป็นเวลาสองวินาทีครับผม แล้วก็จะ ตัว วาย สี่ เองเนี่ยจะติดเป็นเวลาหกวินาทีครับผม แล้วก็จะดับก่อน วาย หนึ่ง สองวินาทีครับผม แล้วก็ วาย ห้า ครับผม จะต้องติดพร้อมกับ วาย หนึ่ง สองวินาทีแรกครับผม แล้วก็จะดับเป็นเวลาหกวินาทีครับผม และก่อนที่ วาย หนึ่ง จะดับ เป็นเวลาสองวินาทีครับผม อันนั้น วาย ห้า ก็จะติดครับผมเป็นเวลาสิบสองวินาที แล้วก็จะดับ อีกหกวินาที วนลูปกันไปครับผม ครับผม กลไกก็ประมาณนี้ครับผม เอ้ยเงื่อนไขประมาณนี้ครับผม เหนื่อยพูดมัวละ โอเคครับผม เริ่ม on เลยครับผม สิบวินาทีครับผมสองวินาทีแรกปุ๊บ เปลี่ยนมานี่หกวินาทีครับผม ตรงนี้ปุ๊บสิบวินาทีฮะเพราะงั้นสองวินาทีก่อนปุ๊บ อันนี้เปลี่ยนครับผม อันนี้ประมาณห้าวินาทีครับผม จะมานี้ที่สามวินาทีครับผม ระหว่างนี้จะต้องเป็นไฟแดงตลอดครับผม พอไฟแดงปุ๊บสองวินาทีปุ๊บ อ่า อันนี้จะติดเป็นเวลาหกวินาทีครับผม อาจจะอธิบายงงนิดหน่อยนะครับ แต่ตอนนี้ผมไม่มีแรงครับเรารีบมาก ก็ขอรวบรัดเลยนะครับ ว่าอันนี้ใช้งานได้นะครับผม โอ้ยเงืองอีก <laughs> ถือโทรศัพท์เงืองอ่ะ โอเคครับผม ส่วน ladder ทางนี้ครับผม ladder diagram จะประมาณนี้ครับผม ครับผมขอบคุณครับ ขอจบการอภิปรายแต่เพียงเท่านี้ครับ